สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ ฝนตกแฮงครับ ค้ำกล้วยบ่ทันได้แล้วอยู่ ตกคักตกแน่มื้อนี้ มื้อคืนนี่ก็ตกเลยครับ โอ้ ลมอย่างแฮงเลย สวนกล้วย โอ้ หลายสวนครับ ล่ม ผมก็เลยออกมาเบิ่งครับ ออกมาเบิ่งสวนกล้วยเจ้าของเนี่ย เพราะว่าผมค้ำบ่ทันได้แล้ว ผมเลยว่าสิมาค้ำ เสียดาย ย้านมันหักครับ เอา ตกลงไป ปีกล้วยก็บ่ทันได้ตัดอยู่เด้อครับนี่ ปีกล้วยก็พอสิตัดแล้ว ป๊าด ตกคักตกแน่ฝนก็ได้ พอตัดหลายหลายต้นแล้วนะครับ ปีกล้วย เดี๋ยวมาทางนี้ โอ้ ตกแฮงครับ ใบกล้วยก็บ่ทันได้ปาดออกอยู่เนี่ยครับเนี่ย อันนี้ผมก็บ่ทันได้ค้ำนะ โอ้ คันบ่ได้มาเบิ่งมื้อนี้ล้มแน่นอนเลยครับพุ้นน่ะ ไปครับ ว่าสิมาค้ำตั้งแต่เว็นแล้วนะครับ ว่าฝนมันบ่เซาจักเทื่อ บัดนี้ค่ำมานี่ ฝนมันเริ่มค่อยแหน่จักหน่อยก็เลยออกมาครับ ครับ ต้นหนึ่ง โอ้ ลมมันพัดมาได้จั่งใด คืออยู่ในอยู่ ต้นนี้ล้มครับ เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นครับ บ่เป็นหยัง ต้นนี้ได้อยู่ เอาขึ้นได้อยู่ ย่างเบิ่งทางพี้ดู ผมเห็นอีกต้นหนึ่งล้มอยู่ โอ้ ใบกล้วยหักเบิดพี่น้อง <laughs> ป๊าด ลมแฮงคัก ระวังเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าลมแฮงๆ โอ้ อันนี้บ่ทันได้แตกปีนะครับ ผมก็เลยบ่ค้ำ โธ่ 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 ล้มจักต้น โอ้ย พุ้นต้นหนึ่ง สิค้ำได้บ่น้อ ต้นนี้บ่ทันได้แตกปี ล้มจ้อยครับ โอ้ มันมาอีกแล้วบ่ฝน อันนี้ดันไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยสิไปตัดไม้งามมาค้ำ ไป ย่างไปทางนี้ บูไปทางเก่าอีกแล้วครับ มีจักต้น โอ้ย คือจะล้มไวแท้ ก็จะได้มาตัดใบออกนะครับ น่าจะล้มสามต้นครับ สวนอื่นก็ล้มเหมือนกันครับ แต่ว่าของผมล้มบ่ค่อยหลายปานใด โอ้ ต้นนี้เอียง เอียงเลยต้นนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อวานเฮ็ดบ่แล้ว มาต่อมื้อนี้ ตัดแต่งใบออกจักหน่อย ก็จะได้ค้ำต่อ หลายต้นอยู่ ผมว่ามันมีต้นเดียว กำลังงาม ปาดออกไปได้เลย มาทางนี้ครับ ใบหักเต็มเลย ตัดแต่งใบออกไป พุ้นน่ะ ใบหักเต็มเลย ใบได้หักก็ปาดออกไปโลดครับ แต่ว่าต้นนี้จะมีปลีแล้ว แตกปลีแล้วต้นนี้ โอ้ย ได้ค้ำ ปาด หักหลายใบแท้ ต้นนี้ มันสุดแล้วตัดได้เลยเด้อครับเด้อ ปลีกล้วย อันนี้ผมถ่าหลายเครือ ไว้ถ้าตัดเทื่อเดียว ปั๊บ สองต้นแล้ว โอ้ย จักหน่อยก็เกิดปลีแล้วเด้อครับนี่ กล้วย 5 เดือนแล้ว อีก 3 เดือนก็แตกปลีแล้ว นี่ครับ ปาดใบออกไปเลย พยายามปาดให้มันแนบนะครับ มันสิบ่ได้เกิดเชื้อรา พุ้น โอ้ ใบหักเต็มเลย ทั้งใบหักใบเหลือง ไป ตัดไปเลย โอ้ ต้นนี้ก็เกิดปลีคือกัน เอ้า ต้นน้อยนะเกิดปลีแล้ว ค้ำครับ ต้นใดเกิดปลีแล้ว นี่แล้วมันลอยเกิดเนี่ย หมู่คือเพิ่ง 5 เดือนนี่ คือลอยเกิดก่อนหมู่แล้ว เกิดปลีแล้วต้องได้ค้ำครับ เพราะว่าฝนสิตกลงมาอีกอยู่มื้อแลง มันจะพากันล้ม ใบได้เหลืองปาดออกไปเลยครับ นี่กบเหง้าบ่ทันแล้วอยู่ ค่อยสิได้กบใหม่ มีดมันเป็นแนวก่อนนั้นของผมเสียใส่บุนี่ บ่เห็นจ้อย โทษ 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 หักคัก ลมแฮงคักเมื่อวาน เอาครับ เดี๋ยวผมขอตัวค้ำกล้วยกัน สำหรับมื้อนี้ครับ ฝากพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้พ้อกันมื้อหน้านะครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำ เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ